สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วพ่อไย่แจ๊คเหมือนเดิม ครับ พ่อไย่แจ๊ครูปหล่อคนเก่านี่ล่ะ มื้อนี้ ฝนตกลิ้น ได้คิดอยากกิน บักเมาว่าซั่นเลี้ยวไปแล้วบักเมาแดงจึ้งครึ่งอยู่เดี๋ยวสิเฮ็ดแจ่วซะก่อนจักหน่อย มึง ปลาแดกเทลงไป เนี่ย พริก ใส่เข้าไป นั่น บ่ต้องเฮ็ดหลาย เฮ็ดน้อยๆส่ำนี้ล่ะ คนๆจักหน่อย ซิมซิม คำน้อยๆแจ๊คสิไปเก็บบักเมาบาดนี้ นี่ครับบักเมาบาดนี้ เห็นบ่อ๋อมันบ่แดงปานใด สงสัยนกมากินหมด เอาจักอันสองอันมัน ส้มพอใช้อยู่เดะนี่ เบิ่ง สิสูงจักหน่อย อ่ะดกอยู่พู้น แดงจึ่งครึ่งอยู่ มีแต่หน่วยแดงแดง หน่วยดำนี่นกกินเบิด ฮะบักเมาก็ได้แล้วบาด บ่เอาหลายดอกมันส้ม กินน้อยๆ นี่ ได้มาแล้วบาดนี้บักเมา ใส่เข้าไปกับแจ่วที่เตรียมไว้นี่ล่ะ โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> เห็นส่ำนี้ก็น้ำลายไหลแล้ว อาหารบักเสียงเมียงล่อพญา เนาะครับพี่น้องอืม เบิ่ง อืม เออ ส้มพอได้คือกันพี่น้องอืมเบิ่งแต่หน้าโลด <sighs> อู้ยหวานปีกเหล่าขาว สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง โอ้ยส่ำนี้ก่อนส้มแห้งส้มแห้งบักเมาต้นนี้สุดยอดเลยผู้ใดมักส้มๆนี่ แม่มันคือสิมักคักอยู่ เนาะครับพี่น้องเอาส่ำนี้ก่อนส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ